พี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนทุกหม่องทุกบ่อนครับ พบพ้อกับลุงอ้วนจากลูกอีสานพากินพาเที่ยวครับ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปพิเศษครับพ่อแม่พี่น้อง ถือว่าเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2565 เนาะครับเนาะ แล้วก็ลุงอ้วนก็ต้องขอขอบคุณที่ FC ทุกท่านคอยผลักดันคอยเป็นกำลังใจ คอยเอ็นดูลุงอ้วน แต่ลุงอ้วนก็บ่มีหยังตอบแทน FC ครับ ก็ได้แต่กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อครับ ขอบคุณจากใจอีหลีครับ ลุงอ้วนก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บก็อย่าให้มีนะครับเด้อมีแต่ความร่ำรวยตลอดไปตลอดปี 65 หรือว่าทุกๆปีเลยนะครับ ครับพี่น้องมื้อนี้ลุงอ้วนก็ได้เมนูหมูหันครับ มาฝากพี่ต้อนน้องคือเก่าแล้วครับ กับบรรยากาศทุ่งนาใต้ตีนเขาหม่องเก่าครับ น้ำจิ้มก็มีครับ น้ำจิ้มมะขามครับ น้ำจิ้มมะขามนี่ครับ ใส่พริกป่นใส่น้ำมะขามครับ แล้วก็มีน้ำจิ้มซีอิ๊วหวานซีอิ๊วดำเฮาเนี่ยครับ มีสองอย่างสองแบบครับ มาซ้ำกันพี่น้อง กรอบครับพี่น้อง พี่น้อง น้ำจิ้มก็คักขนาดครับ กรอบนอกนุ่มในพี่น้อง เยิ้มๆนะครับ พี่น้อง เนื้อใน นี่หนังครับกรอบๆ ลุงอ้วนว่าน้ำจิ้มมะขามนี่อร่อยครับ น้ำจิ้มมะขามนี่แซ่บครับ เด้อพี่น้อง มาซ้ำกันครับ อันนี้ซีอิ๊วหวานพี่น้อง มื้อนี้มีลมว้อยๆ พี่น้อง เย็นสวยๆ เลย หนังกรอบครับ ปึ้ง เสียงหนังพี่น้อง กรอบแล้วก็ มีเนื้อกรุบกรุบ แม่ง พูดถึงหมูหันในลูกอ้วนก็ว่าได้กินนานนะครับ หลายปีแล้ว เข้าท่าพี่น้อง สมัยเป็นหนุ่มเคยไปกิน อยู่ร้าน กินหนังเหมือนแล้วก็เอาเนื้อข้างในครับ ไปเฮ็ดกะเพราให้ ทางร้านเพิ่นเอาไปเฮ็ดกะเพราบ่ซั้นก็เอาไปต้มเป็นจืดครับ แกงจืดมาให้ แต่หนังอะจิ้มจั่งซี้ล่ะครับ ลุงอ้วนกินแต่หนัง <laughs> กรอบพี่น้อง เนื้อด้านในพี่น้อง ห่อกันเลย พี่น้อง น้ำจิ้มเพิ่น ข้นๆ พี่น้อง มาแซ่บเหมือนกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวไล่พี่น้อง จุ่มเลย โอ้ อยากเหนียวอยู่ช่วงนี้ เนื้อพี่น้อง ขาต่อยเป็นไงเออ เอาละครับพี่น้อง โอ้ย กินมาเบิดคือเก่าแล้วครับ สำหรับเมนูมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูต้อนรับปีใหม่นะครับ หมูหันหนังกรอบๆกับเนื้อนุ่มๆ น้ำจิ้มสุดยอดครับ น้ำจิ้มมะขาม แล้วก็น้ำจิ้มซีอิ๊วดำครับ ซีอิ๊วหวานเฮานี่แหละ แซ่บครับ ลุงอ้วนเน้นแต่น้ำจิ้มมะขาม จั่งใดก็อย่างที่บอกเลยครับ สำหรับปีใหม่นี่ก็ลุงอ้วนก็บ่มีหยังหลาย บ่มีหยังสิให้ <laughs> ก็ได้แต่กราบขอบคุณอีกครั้งครับพี่น้อง ก็ให้พี่ให้น้องร่ำๆรวยๆนะครับ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยที่เข้ามาชมคลิป สุดท้ายท้ายสุดนี่ก็กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เมตตาให้เกียรติติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบครับ สำหรับปีใหม่นี้ก็ได้แต่หวังว่าให้พี่ให้น้องเมตตาให้เกียรติติดตามรับชมคลิปคือเก่าแหละครับ ที่ผ่านๆมา ลุงอ้วนก็อย่าท่าทางอันใดบ่สุภาพก็กราบขอโทษขออภัย สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ลุงอ้วนได้เด้อครับ ช่องลูกอีสานพากินพาเที่ยวครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ ปูนปูน สำหรับเมนูต้อนรับปีใหม่ครับ หมูหันกับเนื้อกรอบๆ <laughs> บ่แม่นเนื้อกรอบๆครับ